ครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านฟังคุณภาพเสียงในรถ Haval เอช หก คันนี้ครับ กับลำโพง Groundzero Uranium ตัวใหม่ นะครับ แล้วก็มี processor ของ Alpine นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็คันนี้ใช้ตู้ sub นะครับของ Audison มาลองฟังดูนะครับ เพลงนี้ครับ
冷暖那可休？回头多少个秋，寻遍了，
นักร้อง
却偏失去，未盼却在手。我得到没有，没法解释得失错漏。刚刚听到，望到便更改，不知哪里追究。
เราลองเป็นเพลงที่มีเบสนะครับ เรียกว่าหนักสะเทือนรถเลยครับทุกท่าน โอเค แล้วนี่ก็คือคุณภาพเสียงนะครับใน รถ Haval ครับ กับชุดลำโพง Ground Zero แล้วก็ใช้ตู้เบสของ Audison ครับ